เลยเหรอ
เออเอา
ไอ้ผม
one two three เอาใหม่ เอาใหม่ได้ replay พูดใหม่ได้เมื่อกี้
ลืมแล้วลืม เอาเร็ว
เอาเลยครับเอา
ๆอีก100 กว่าชีวิตนะเว้ย เทสอะ
เอาไปปอเตอร์มาดูกลางควาย
เพื่อนผมหัวใจโคตรหล่อครับ
นี่อะไรก็
ทนฟังไม่ไหวแล้วเนี่ยบอก
แม่งสับขาหลอกตลอดครับ
สับ
เร็ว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  ต่อไปขอเรียนเชิญพี่หลังครับขึ้นกล่าวคำอวยพรนะครับผม
คู่ครับน้องคู่
พี่หลังน้องคู่ครับ
ครับ ผมหลังนกคู่ครับ ผมขออวยพรให้น้องจอยผมนะครับร่ำรวยยิ่งขึ้น ขอให้มีงานสนุกสนานอย่างนี้ชาวพวกเราก็จะมา เพราะด้วยความรักจริงๆน้องเขาก็ดีมากเป็นคนดีนะครับ ในสายตาผมน้องจอยเป็นคนดีมากๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ทุกอย่างพวกเราก็ชาว MC มาในงานวันนี้ก็เพื่อการทำบุญบ้านของน้องจอยกับกูเพื่อนตายผม นะครับ
แต่เจ้าภาพโดนไฮโลอยู่นะครับเจ้าภาพแค้นครับรออยู่เขารออยู่คุณเจ้าภาพเนี่ยคุณหลัง
เจ้าภาพโดนไฮโลเนี่ยพี่มันก็โดนด้วย
เขารออยู่
โอเคไม่เหลือห่วงกูจะเล่นไฮโลน้องกูโอเคนะครับขอขอบคุณทุกคนครับ
อันดับต่อไปครับขอเชิญสมาชิกเด็กน้อยครับ ขึ้นกล่าวอวยพรนะครับผม ไม่ทราบว่ากลับหรือยังครับ ถ้ามีก็เชิญครับหรือน่าจะเป็นพิตินะที่อยู่อ่ะ เร็วๆครับพิติเด็กน้อย
รอบเดียวโดนเลยอ่ะ
เชิญครับพี่เร็วๆครับมีแล้วชีวิตครับพี่ เปิดที่พี่เปิด
ฮัลโหลครับ วันนี้พี่จอยทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ขอให้พี่
ทำบุญไม่ได้ทำบุญ
ทำบุญบ้านโอ้หลง
เข้าเลยงานเข้าเลยพี่
ขอให้พี่ชายรวยๆแล้วกันครับเฮงๆปีกระต่าย
ก็พี่
สักเพลง
สักเพลง
สักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่งเด็กน้อยยังไม่ร้องเพลงเลยขอสักเพลงหนึ่งครับใครอยากฟังเด็กน้อยร้องเพลงครับปรบมือด้วยครับผม สักเพลงหนึ่งเด็กน้อยสักเพลงหนึ่ง ในฐานะเป็นสมาชิกเด็กน้อย สักเพลงหนึ่งครับ
เพลงครับพี่
เด็กน้อยธนหินขอสักเพลงหนึ่ง
ว่าแอบตลอดเลย